อ่าเบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งมาลองทรงครับดูนะครับอย่างนี้เขาเรียกว่ายังไม่ตัดแต่จะเป็นเบอร์สองแล้วนี่ครับถ้าเราเบอร์หนึ่งมันก็จะสั้นลงนิดนึงแต่ให้เป็นลองทรงให้อยู่ในแนวให้ในแนวที่ผมบอกว่าขนาดนี้นะดูนะประมาณสองเซนได้ไหมใช่ครับนี่ดูวิธีทําอเบอร์หนึ่งนี่ใช่เบอร์หนึ่งตัดนะครับเขาเรียกรองทรงเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับเมื่อกี้มันเป็นเบอร์สองไปับนะ ก็จะเป็นเงาอยู่นะมันก็จะเป็นเงาเบอร์หนึ่งถ้าลองทรงขาวก็ขาวเลยนะอืมมันจะขาวเลยตนี้ต้องเป็นแรงเงาเนาะก็ใกล้เคียงเดิมก็ใกล้เคียงเดิมเขาถ้าไม่ตัดกับตัดนี่ใกล้ๆกันแต่ว่าอันนี้เขาก็สมมติว่ายางมันดำดำๆนี่มันเป็นเบอร์มันเป็นเบอร์สองดูนะครับครับถ้าเขาบอกว่าลองทรงเบอร์หนึ่งนี่ก็จะอยู่เราเล่ากึ่งกลางใบหูนี้บุใบหูนี้ครับดูนี่คือลองเบอร์หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยครับ ต่างกันอยู่นิดนึงเห็นไหมครับระหว่างตัดกับไม่ตัดครับนี่ป๊บลองทรงเบอร์หนึ่งครับลองทรงข้างบนไม่เกี่ยวไม่ยุ่งผมก็เพิ่งเคยเห็นนะลองทรงเบอร์หนึ่งครับนี่คือลองทรงเบอร์หนึ่งเด็กวัยรุ่นเขาเนาะของเด็กวัยรุ่นเขาสั่งเราครับของนี้ก็คือการมันเป็นลองทรงกลางไหมลือ ประมาณลองทรงกลางอยู่แลวใช่ไหมอาจารย์นั้นนี่ที่เป็นทรงเก่านี่เป็นลองทรงกลางนะแต่ในสมองช่างจะเป็นลองทรงกลางน่หะรองทรงกลางในสมองของช่างเป็นลองทรงกลางถ้าตามใจแขกก็บอกว่าลองทรงเบอร์หนึ่งครับคือเราจะไปแปลงเรื่องคําพูดดิ้นได้ครับมันดิ้นได้เนาะครับดิ้นเหมือนปลาช่อนปลาอะไรครับครับดิ้นเลยครับเพราะว่าดิ้นพลาดเลยคือคาคาพูดว่าว่านั้นว่านี้มันก็ไม่ตายตัวหรอกครับ หมือนเขาที่ว wow, ่าผมนั่นแหละทรมานแขกเหลือเกินทลมานเขกรตบผมก็บอกแล้วว่าร้านทรมานแขกทรลักทุเลปบาเบอร์ผมบอกให้ท่านไม่ถามผมก็ยังอุดว่าผมไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าขอบคุณครับที่ติเพื่ออก่อนะครับผม ใครว่าเขาไม่ได้ว่าแรงเขาไม่ได้ด่าแม่ี่ยครับครับเขาไม่เครียดหรอกครับไม่โกรธหรอกครับไม่โกรธอาจารย์นั้นไม่โกรธก็ขอบคุณครับทุกคนทีนี้เวลาตัดกับแขกอย่างนี้เวลาซีเรลียสเราจะถามแขกว่ายังไงแล้วครับเราก็ถามว่าไอ้นายแม่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเขาก็จะขำเออเขาลายเครียดนะครับอันนี้ลายเครียดชา่หใช้ผู้หญิงไอ้นายผู้หญิงโอ้ส่วนช่างคิดว่าเป็นตุ๊ดก็ไม่ใช่นะครับเนาะ ออ่ายยนด้วช่างเป็นตุ๊ดใช่ไหมอาจารย์อนนี่เป็นแต๋วทำไงอาจารย์อนไว้ไว้ปลดเอกไว้ปลดเอกอาจารย์อนอาจารย์อนอย่าไม่มีการเมืองนะครับผมไม่มีเขาปลดเอกครับอันนั้นแอกวัวแอกควายควายแอกวัวเราเอาวัวไปไถนาไงเดี๋ยวนี้มันมันก็ไม่มีเลยนะควายวัวจะใช้รถไถแล้วครับใช้รถไถแล้วใช่ไหมเวลาไว้ไว้ยังไงนายไว้ยังไงเรา นี่ใช่ไหมอาจารย์อ้อนนี่ประเภทสองหรือเปล่าหรือประเภทสามประเภทสามครับประเภทสองและประเภทสามเป็นได้ทุกอย่างครับพายู่กันทีนี้เรามาดูส่วนคขาบทีมไหนก็เป็นทีมนั้นแหละเนาะอาจารย์อ้อนสามนันกมกืนรู้จักอยู่เหมือนคนที่มีเรื่องเป็นเป็นนักเลงเนี่ยนักเลงใหญ่อยู่กับทีมงานอยู่ก็เพื่อนอะไรับครับ นี่ครับพอพอเราดูอย่างนี้เป็นลองทรงเบอร์หนึ่งแล้วครับเห็นไหมครับลองทรงเบอร์หนึ่งบพอเป็นลองทรงเบอร์หนึ่งเราเอาปัดตึ้งคึึบมาอย่างนี้มาเลยเราจะวางเส้นแนวให้ตรงวางเส้นแนวเลยดูนะฮะวางเส้นแนวครับดูมันจะชัดๆเลยนะครับดูให้ชัดเลยนะพอเบอร์หนึ่งนี่มันจะต้องมีเงาอยู่อย่างนี้ครับถ้าไม่วางเส้นยังไม่สวยเนาะมันยังไม่สวยพอวางเส้นโอเคเลยพอวางเส้นปั๊บมันจะ มันจะเข้าฉากมันเลยตรงนี้ครับการวางเส้นจะมีตัวยูตัวแอลหรือว่ารูปไข่กันแล้วแต่คนวางความเหมาะสมคนวางครับแล้วแต่วิจารณญาณของคนวางครับผมเราจะไม่ว่ากันหรือแต่เขาสั่งอะไรเงี้ยก็เป็นอีกกรณีหนึ่งถ้าเขาไม่สั่งเราก็คิดเอาตามใจช่างเอาเหมาะสมเอาตามความเหมาะสมอ่าโอเคอันนี้เหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้วก็ขูดออกอย่างนี้แล้วก็มาดูฝั่งนี้ครับขูดแบบ ขูดคีเกลอว่านี่ขูดคิีเกลข,ข,ข,ออขนอ่อนขนอ่อนวัตถุประสงค์เอาขนอ่อนออกครับนี่ทีนี้ด้านหน้าแล้วก็ทําอย่างนี้ด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องมันมีรอยเดิมอยู่แล้วเห็นไหมครับครับนั่นเสร็จแล้วก็มิดโกนมา คมีคนมาท้งดีหน่อยนะครับอาจารย์อ้นมีดโกนยินเลสลอนดอนบริบกล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริการาคา130-150บาทครับผมใช้ดีจริงๆะครับร้อโอเคจัดไปกันเป็นรูปตัวเอสทรงเดิมเขาเป็นตัวเอสเห็นไหมครับตัวเอสคืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลากยาวมาให้จนเหลือนิดหน่อย ตรงนี้โค้งตามหูให้ได้เหมาะสมตามเส้นแนวเดิมที่เราเอาปัตเลตียนคืบไว้ลากตามแนวเส้นที่เราลากไว้ <Yeah. S 2> ครับเห็นไหมครับเราหันมาทางนี้เราดูเส้นแนวเดิมของเราเห็ <Yeah. S 2> นไหมครับคือคืบดันเบาๆถ้ามีเหงื่อมันจะเหนียว <Yeah. S 2> เหนียวมาก จะดึงแล้วมันจะติดกับเงือเข้าใจไหมครับมันจะเหนียวต้องระวังปลายมีดปลายมีดระวังมันจะไปเกาะกัหนังนี่ตรงนี้โค้งนิดนึงตามแนวเดิมมีความละเอียดของเราก็ทําให้มันละเอียดหน่อยก็แล้วกันตรงนี้ก็โค้งเป็นตัวเอส ตัวเอสก็มีต้องเอาจนเหมือนตับเราเขียนหนังสือหรอกพอมันเป็นแนวพอนน,น,อนออกไหมครับครับพอนึี้ออกครับอืมพอมันเป็นแนวในหล่อเนี้ยเสร็จแล้วครับเนี่ยขาขมูลออกนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยคาว่านิดหน่อยเขาก็กับเรามันก็ต่างก,กันครับต่างกันนะของเขาของเราไม่รู้นิดหน่อยแบบไหนถ้านิดหน่อยของเราล่ะนิดหน่อยของเราก็ทําให้มันถนัดจกจวดเลยใช่ไหมนิดหน่อยของเราก็ นิดหน่อยอ่านิดหน่อยนิดหน่อยถ้าคนนิดหน่อยของเขาเขาบอกว่าเอาสั้นลงอีกก็อ่าดันเข้าไปอ่โอเคอ่าดันเข้าไปดันอย่างนี้เลยเนาะครับนิดนิดหน่อยอ่าดันอย่างนี้เลยดันอย่างนี้เลยนิดหน่อยนิดหน่อยมันหนักไหมวิธีวิธีดันอย่างนี้อ่าดันใช้ยังไงวิธีดันก็คือถ้าเราเอามือเดียวดันนี่มันไม่ขึ้นนะครับต้องสองมือสองมันซองกันไปกันไม่ได้ฉากซอง นิดหน่อยของเราก็อย่างนี้ถ้าเรามันดันไม่ขึ้นเราก็จะใช้ตัวนี้ดันขึวยใช้มือ <c oughs> นี้ช่วยจอเป็นคนหรว่าแบบว่าห้กหยิกขึ้นมาหน่อยก็จะยากเนาะนิดหน่อยมันยากเห็นไหมครับที่เขามาตัดกับเราก็เพราะเราทําทําอย่างนี้แหละครับเขาชอบครับไอร้านอื่นเขาน้ําฉีดแล้วก็ร้านผมเนี่ยฉีดแต่ว่าตัดไม่ได้ไม,ไม่ไม่พลาดปิงไม่พลาดปิงใครทำไม่ได้ก็ทำเลยครับไม่พลาดพิงนะครับร้านไหนจะทําไงก็แล้วแต่เขาครับอาจารย์อ้น มันของเราก็ทำอย่านี้มันกดไม่ได้มันกดไม่ได้ปากปากเออปากมันปากแมวปากแมวปากแมวใครจะทําไงก็เรื่องของเขาเรามต้องไปยุ่งกับเขาเราก็ทําตามวิธีเราวิธีเราข้างบนออกนิดหน่อยเราดันนย่งนี้เอาตัวนี้ดันช่วยอืมเอาตัวนี้ดันช่วยถ้ามือเดียวดันไม่ขึ้นนีมันคดครับต้องเอามือตัวนี้ดันช่วยครับนิดหน่อย นิดหน่อยของแขกกันนิดหน่อยของเราก็ใกล้เคียงกันแหละใช่เราเอาดีที่สุดเขาก็บอกว่าเอานิดหน่อยครับถอ,อยอ,อีกนิดนั่อีกนิดนั่นเลยก็ไม่ใช่เนาะใช่ไหมดันขึ้นแล้วก็สอยตรงปลายมันอกอกอยตรงปลายมันนี่ตรงนี้สอยสสสออยยอยเลยนะครับสอยๆกลับไปกลับมาแล้วดูให้มันเสมอกันดูมุมฉากกันทีนี้เช็ครูบัตเลี่นให้เวลารีเทสรีชัดเช็คเช็คยไงครับ เช็คยังไงเช็คว่าตรงนี้ตรงนี้มุมหนึ่งเห็นไหมแล้วก็เช็คตรงนี้อีกมุมหนึ่งสองมุมนี้เสร็จเลยอ่าถ้าสองมุมนี้โอเคเลยนี่เป็นทรงแบบลองทรงเฮนวิดเฟชเชอรี่ลองทรงเบอร์หนึ่งกันแหละลองทรงเบอร์หนึ่งเขาสั่งมาตามใจแขกเนาะเขาไม่ใช่แขกนะครับเขาไม่ใช่คนต่างประเทศนะครับใช่ไหมเฮงนายไม่ใช่คนต่างประเทศเนาะคนไทยอาจารย์จะไปบอกก็เป็นแขกไม่ได้ ภาแกอินเดียผมเป็นภาษาอินเดียาอินเดียครับอินเดียวอาจารย์อ้อนไปอยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับเป็นเผ่าจันทาเปล่าฮะเป็นจันทาปมาไอเอามาแล้วนะครับมันหลายเวลาครับรีเทสรีทัดกันทั้งรีเทสรีทัศน์บีีกินวีแกนวีแกนเสร็จแล้วเข้าใน่บีแกนบีกันลองซองเบอร์หนึ่งครับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนกันงาครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาสวัสดีครับ